สวัสดีครับ <laughs> พบกับช่องพังบุญเพิ่มนะครับแม่แม่ แล้วก็ฟังก็ได้มา เกี่ยวต้นธูปให้กับบุญเพิ่มนะครับผม <laughs> เพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีหญ้าแล้วนะครับแม่หญ้าก็แห้งเหี่ยวหมดแล้วนะครับ ก็ได้มาตัดต้นธูปนะครับให้กับบุญเพิ่มเด้อแม่แม่
นี่นะคะแม่แม่อุ้ย เยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนน้ำเยอะเขาก็ไม่ค่อยทานเนาะพ่อควานก็คือต้องต้องตัดตรงที่มันแห้งๆหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยมากนะคะ เขาเรียกว่าต้นลำพันบ่
ลำพันธ์
ต้นต้นลำพันต้นทูบนะคะแม่
ต้นธูป
สวยมากนะคะ นี่พ่อควานก็ได้ตัดไว้เป็นกองเป็นกองนะคะ เลือกเอาแต่ตรงที่มันไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ถ้าถ้าตรงไหนมันเป็นน้ำแบบนี้นี่เขาก็จะไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะน้ำมันจะเยอะมันจะอมน้ำ นี่แหละค่ะแม่แม่ชีวิตชาวช้างนะคะ คนอดแต่ช้างอดไม่ได้นะคะ
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยแม่วันนี้
<laughs> ตอนนี้พ่อควานกับแม่ควานยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ ต้องรีบมาหาหญ้าให้เขาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันตัดสายกว่านี้ก็ร้อนนะคะ แม่ เราต้องมาตัดตัดแต่เช้านิดนึงนะคะ แต่ขนาดแต่เช้านะคะแม่แม่ดู แดดส่องมากเลย แดดแรงมากนะคะขนาดตอนเช้านะคะ
ผมลงมากเลยเนี่ย
<laughs> พ่อควานบอกว่าสู้ตายค่ะ <laughs>
สู้สู้
คนอดแต่ช้างอดไม่ได้นะคะแม่แม่เราต้องหาให้เขาทานเนาะ
เดี๋ยวดีอยู่ ตรงนี้เห็นดี
ตัวนี้แห่งดีอยู่
หัวหนู ผมก็เลย
มึงนี่นะ
ตะกอนยังไง
ปกควันแบบมีแต่กองไงๆแม่แม่เอ้ยงามงามค่ะแม่ เห็นเอ้ยเมืองต้นแต่ละต้นแม่งามคักค่ะ บางพื้นที่เขาก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแม่ บางพื้นที่เขาก็เรียกต้นลำพันบางพื้นที่เขาก็เรียกต้นธูปนะคะ แต่ว่าสวยมากนะคะแม่ เยอะมากเลยนะคะ แม่ดูค่ะ แต่ว่าเยอะแต่เยอะก็จริงนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ เราต้องเลือกหาตรงที่มันแห้งๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวขึ้นรถก่อน
แบกขึ้นรถก่อนดิ พ่อควานบอกว่าจะแบกขึ้นรถก่อนนะคะอู้หนัก มามา นี่นะคะ รถบรรทุกของเรานะคะแม่ <laughs> รถคู่ใจรถเข็นย่างให้กับพังบุญเพิ่มนะคะ ห่างหลายเที่ยวแล้วล่ะแม่แม่เอ้ยซ่อมกับมดหลายเที่ยวละ อันนี้ก็ว่าคาดมดหรือว่าอิหยังดอกมดแม่ มันก็บ่ค่อยมีแห้งปานใด นู่นพ่อควานไปแบกมาอีกแล้วแม่แม่ หนักนะคะแม่แม่หนักมากนะคะ นี่ ก็กินได้แค่วันเดียวนะคะ ที่มาตัดในวันนี้ เหนื่อยแล้วดื่มน้ำก่อน <laughs> อากาศร้อนนะคะแม่แม่ กระหายน้ำบ่อย โอ้ยเพื่อนว่า <laughs> เมื่อยหลาย
อยากนอน
<laughs> เราเซฟทุกอย่างนะคะแม่แม่เผื่อว่ามีอะไรเนาะเผื่อมีงูมีอะไรอย่างนี้นะคะแม่แม่ เราก็ต้องหารองเท้าที่ว่ามันสูงๆหน่อยนะคะ ป้องกัน สัตว์เลื้อยคลานเนาะ เราต้องเซฟตัวเราด้วยนะคะ เพราะว่ามันรกเนาะแม่แม่
เกี่ยวครับ เอาไว้กันไว้
เอาไม้กั้นไว้ <laughs> ต่อแคมมา
ต่อเคียม
ต่อแคมรถ เนี่ยนะคะแม่แม่ พวกกวนก็จะเกี่ยวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้พังบุญเพิ่มนะคะ ได้อิ่มนะคะแม่แม่ พวกควานสู้ตายนะคะแม่แม่ ต้นทูบก็เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยแห้งนะคะแม่แม่มันเยอะก็จริงแต่ว่าเราต้องเลือกตรงที่มันแห้งๆหน่อย ที่ป้าควานไปเดินตัดตรงนั้นก่อนก็เพราะว่านะคะแม่แม่เพราะว่า มันแห้งเนาะแล้วมันก็ใกล้ทางมันมันจะได้แบกไม่ไกลด้วยเพราะว่ามันหนักนะคะแม่แม่ นี่นะคะคือเยอะอยู่นะ แต่ว่า มันไกลเนาะเราก็ต้องเลือกเอาที่ใกล้ๆก่อนนะคะ เยอะนะคะแม่แม่ นี่นี่ค่ะมันจะเป็นน้ำแบบนี้มันจะเป็นน้ำขัง คือถ้าแบบว่าน้ำขังแบบนี้นะคะมันจะอมน้ำ แล้วพังบุญเพิ่มเราจะไม่ค่อยทานนะคะ คือคือพังบุญเพิ่มเนี่ยจะชอบเป็นแบบว่า ให้มันแห้งๆหน่อย เขาถึงจะทานนะคะแม่แม่ หนักเบาเราสู้นะคะแม่แม่ หนักเท่าไหนเราก็สู้นะคะ เพื่อให้พังบุญเพิ่มเราได้อิ่มนะคะ ปากได้ปะล่ะ โอ้ยแค้มเพิ่นหักจอย <laughs>
ใส่เกี่ยวเกี่ยวเอาเนาะแม่
ใส่เกียวเกียวเอา
เอาเครื่องมาแต่ว่าเครื่องใส่บ่ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ ใช้ใช้เคี้ยวบ่ใช้เคี้ยวเกี่ยวข้าวนะคะ ภาษาไทยเนาะ มาถึงบ้านแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> โอ้ยนะคะแม่แม่ แม่แม่เอ้ยหนักบ่หนักมึงมึงหล่อ
ก็ได้ครับ
<laughs> สี่ขาด
ไม่ใช่ครับคือ
สี่มอเตอร์ไซค์ขาดเลยนะคะใส่ละ นี่ค่ะแม่แม่ สี่ขาดเลยค่ะ หนักบ่หนัก <laughs> หนักบ่หนักกับมึงเอาเด้อแม่แม่หนักหลาย
มันก็สี่ขาดเลยวะ
นี่เพิ่มเพิ่มเห็นต้น ลำพันแล้ว เดี๋ยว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 ให้ป้าขวัญเอาให้ทานมันเพิ่มเดี๋ยวเพิ่งลูก แบกขึ้นแล้วก็แบกลง เอาเครื่องไปได้ซื้อเด้อแม่แม่ตัด
เครื่องไม่ซื้อบ่ได้ใส่
มันตัดบ่ได้ เลยเลยเดี๋ยวใส่ ใส่ยังกอกเอ้ยนั่นกันนะ เคี้ยวนะคะแม่แม่เขาเรียกเคี้ยวนะคะเคี้ยวเกี่ยวข้าวนะคะ อาทานให้แม่แม่ดูหน่อยบุญเพิ่มใน แสบหลาย
กินจะทำไมครับ กินเมื่อไหร่มันจะเรียก เรียกสี่แล้วสี่ครับ
โอ้ ปากเคี้ยวเหมือนคุณยายเลยบุญเพิ่ม <laughs> ก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะคะฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะให้กับช่องพังบุญเพิ่มของเราด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆบ๊ายบายค่ะ